สวัสดีค่ะ ครูเสาสุภชาจิตอารีลีลาศเพื่อสุขภาพและกีฬาค่ะ คลิปนี้เรามาฝึกในการใช้ hip หรือการใช้สะโพกในจังหวะแซมบ้าด้วยกันค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้มาฝึกลีลาศด้วยกันกับครูเสานะคะ และถ้าหากว่ายังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามและกดรูปกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้มาฝึกลีลาศด้วยกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แซมบ้าเป็นจังหวะในลาตินอเมริกัน ที่เอกลักษณ์ของแซมบ้าคือการ bounce ค่ะ และมีการใช้ hip ด้วย เดี๋ยวเราไปฝึกการใช้สะโพกด้วยกันค่ะ เริ่มการฝึกจากการ bounce ของจังหวะแซมบ้านะคะ bounce ของแซมบ้าเราจะใช้หน้าท้องค่ะ ดันหน้าท้อง ดันกระดูกเชิงกรานเราให้เฉียงมาข้างหน้าและเข่างอนะคะ one two three four five six seven eight ค่ะ ให้เราดันกระดูกเชิงกรานเราให้เฉียงไปข้างหน้านะคะ one แล้วก็ยืดเข่าขึ้นมา two three four five six seven eight เปลี่ยนข้างนะคะ ดันหน้าท้องกระดูกเชิงกรานเราให้เฉียงและเก็บลำตัวเราตรงนี้ด้วยนะคะ เริ่มค่ะ one two three four five six seven eight เรามาฝึก bounce ในแซมบ้ากันก่อนนะคะ เริ่มจากเก็บหน้าท้องเราเข้ามาค่ะ เวลาเรา bounce เราจะงอเข่านะคะ และใช้หน้าท้องเฉียงไปข้างหน้า one two three four เปลี่ยน one two three four one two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  ถ้าเราเคยฝึกสะโพกเลข 8 หรือ figure 8 มาแล้วนะคะ เราก็นำตรงนั้นล่ะค่ะมาใช้ figure 8 ที่เราเคยฝึกก็คือ one two three four one two three four นำตรงนี้นะคะมาใช้กับแซมบ้า แซมบ้าจะมีเบ้าและงอเข่า ในชาชากับรัมบ้าเราจะทำ figure eight เนี่ยในลักษณะที่เข่าตึง One two three four พอเป็น Samba เราก็ one เวลาเรานับ one แล้วก็งอเข่าแล้วก็ one two ยืดขึ้นมาค่ะ three four นะคะเรา one แล้วเราก็ม้วนสะโพกนะคะทำสะโพกเป็นวงกลมไปข้างหลังแล้วก็ยืดขึ้น two one เสร็จแล้วม้วนสะโพกเป็นวงกลมไปข้างหลังและยืดค่ะ two ขึ้นมา one วนไปแล้วขึ้น two one วนไปแล้วขึ้น two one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  two figure eight นะคะ one two three four Samba นะคะ one two three four one two three four figure eight one and two and three and four and Samba one and two and three and four and หากใครยังไม่เคยฝึกสะโพกเลข8เดี๋ยวครูเสาจะมีลิงก์ที่เคยทำคลิปสอนไว้ให้ไปฝึกสะโพกเลข8กันนะคะ And one and two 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 and เวลาเรา bounce นะคะให้เราเก็บท้องเราเข้าไปค่ะเก็บท้องเราเข้าไปข้างในค่ะ one ค่ะ one and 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 เราจะทำ double ก็ได้นะคะ one and two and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 .